มีอยู่ห้าตัวห่วย
มีอยู่ห้าตัวครับ
สามโคม บานเย็นรากแก่น
พูดนะโอ้ยควายเราอ่ะ
138ครับ เพชรภูพาน
รับประกันท้องบ่พ่อ
รับประกันท้องเลย
เอก
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับแม่ลูกลูกตัวเมียโอ้ลูกเขาเราคืองามแต่ว่า
ป้าโถว่ามันคักเติบอยู่ อันนี้อีขาวพอง
ขาวพองสมซื่อติ
ครับผมอีขนอีบัวขาวบัวขาวบัวขาว
บัวนี่
เอาหมูป่าให้เรียกเอารถตัวละ2,500เนี่ย ตัวแม่ตัวผู้เนี่ย
ครับ
ตัวละ3,000ครับ
ตัวหมูน้อยนี่ตัวละ3,000
ครับผม
สมนี่
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์มมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้เขาอยู่กับคุณพ่ออย่างน้อมื้อนี้เนาะ
เออพ่อบุญมีพ่อฮานพ่อฮานกับพ่อแอน
ครับอยู่บ้านใดครับพ่อ
อยู่บ้านหนองอู
พี่ละพี่น้องอยู่ข้างอบตสายทอง
เออสายทอง
ครับ
เออ
มาไง
เออ
ไปหามาไงแล้วว่า
เออ
บ้านซ้ายบ้านใน
บ้านหนอง
บ้านหนองอูตำบล
สายทอง
ตำบลสายทองอำเภอศรีบุญเลี้ยงสิพ่อ
เออ
ครับ
เออ
ไปหามาไง
อืม
ได้ยินข่าวว่าเรามีจากตัวพ่อมื้อเนี่ย
เอามีอยู่ห้าตัวห่วย
มีอยู่ห้าตัวครับ
สามโคม
แต่ละตัวนี่มีแต่แม่งามๆพี่น้อง มาเบิ่งแม่แรกก่อนเราซื้อว่าแม่หยังพ่อ
บานเย็นรากแก่น
พูดนะโอ้ยควายเราอ่ะ
เออ
แม่บานเย็น สูงเท่าไหร่พ่อแม่บานเย็นนี่
138ครับ
138
ครับ
คือยืนเที่ยงดีแท้
โอ้ยมันควายมันสง่ามันเป็นสายของบักโลเทคคุณตัวนี่
ครับ
เออ มาจากเมียงอุดร
อืมบานนี้ท้องกับตัวใดไปพ่อเนี่ย
เพชรภูพาน
รับประกันท้องบ่พ่อ
รับประกันท้องเลย
เอกสารเขานี่เนาะ
เออมันเซิงเออมันควายมันเซิงง่าย
ครับโคมตัวเนาะพ่อ
ๆโคมโต
เจ้าเพชรภูพาน
เนี่ยมันกันดังทับฟ้าพุ่นละ
ครับ อันนี้เพชรภูพาน
อืม
24
อีนั่น
สิงหา
อีนั่นดอกอีนั่นไอ้ของอีนั่นดอกกัน แต่ว่าตัวเดียวกันนี่แหละ
โอ้ตัวเดียวกันใบเดียวกันเนาะแต่ว่าตัวนี้
อยู่บ้าน
ใบอยู่บ้าน
ใบอยู่บ้าน
อันนี้มีเอกสารด้วยพี่น้อง
เออ
เรารับประกันท้องพร้อม
อืม
เบิ่งท้ายเบิ่งหน้า
หยัดหยัดหยัด
ครับ
หยุดหยุด
มีตำหนิบ่พ่อ
บ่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 
สีเต้าครบ
โอ้ยน้ำนมดีพร้อม คันน้ำนมบ่ดี ให้เหยียบขี้ใส่ปากเลยควายแม่เนี่ย
ตัวนี้ อีพ่อเราเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
ฮะ
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
100,000 บาทครับ
100 คะแนน 100,000 บาท
ครับผม เว้าซื่อๆ นั่นล่ะ เพิ่นสิว่า 10 เพิ่นสิว่าเว้ายากอีก
ครับ เบิ่งอ่องคอเรา ราคานี่ต่อได้บ่พ่อ
ต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้เนาะครับ
มีรถส่งพร้อมเลย ถ่ายรถให้รถเบิ่ง
100 กิโลส่งฟรีติ หรือ
กาย 100 อีกก็ได้
กาย 100 ก็ได้เนาะ
เออ กาย 100 ก็ได้ ถืกใจกันน่ะ
ครับ
เออ
ราคานี่เราต่อได้เบิดมื้อแล้วว่า
เออ
กับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
080
ครับ
131
ครับ
4160
ครับ อันนี้โคมโตมากับเจ้าเพชรภูพาน
เออ แล้วก็อีก 065
ครับ
253
ครับผม
5699
ครับ
เปิดตลอด ปิดบ่ได้โทรศัพท์
เปิดตลอด 24 แล้วว่า
ครับผม
ครับ ไปเบิ่งตัวที่สองเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็สนใจก็กิ้งกลางมา
กิ้งกลางมา
มีสองเบอร์นำเราอะ ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ เปิดไว้ 100,000
100,000 ครับ
ครับ ลำตัวเรายาวดีๆ พี่น้อง
มันเป็นสายมาจากอีหยังเขาว่าไอ้โลถอกโลเทค แต่สมัยเก่าพุ้นดอกควายนั่นน่ะ
ครับ
เออ
ครับ ไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับพี่น้อง
บักโลเทคก็แชมป์ประเทศไทยพุ้นเนาะ มันเป็นสายของมาจังพุ้นเลยเด้อน่ะ ลุงแอดสิรวยเด้อ
มาเบิ่งตัวที่สองพี่น้อง เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ แม่ลูก ลูกตัวเมีย
ครับ แม่ลูก ลูกตัวเมีย โอ้ ลูกเขา เราก็งามแต่ว่า
ป้าดโธ่ ว่ามันคักเติบอยู่ว่า
ตัวนี้เป็นแม่หยังเนี่ยพ่อ โมลาติ
มันติดมูลามา 25% นี่ละ
ครับ เราชื่อว่าแม่หยังพ่อ
น้องแตงโม โอ้ย น้องกำไลทอง
กำไลทอง ความสูงเนี่ยพ่อ
139 ครึ่ง
139 ครึ่ง
เออ
เกือบฮอด 140 เนาะ
โอ้ย คันแม่นผู้ปากเป็นก็ว่าสี่พุ้นละ เฮาบ่อยากเว้า
ครับ ลูกตัวแรกเพิ่นติเนี่ยพ่อน่ะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง โอ้ เพิ่นคือทรงลูกดีแท้วะ
ว้าย น้ำนมดีดีตัว
ลูกเป็น มีสายบ่พ่อ คืออ่องคองามแท้
ว้าย ลูกก็สิมีสายอยู่แล้ว เดี๋ยวควายมาจากอุทัยเนาะ
ครับ โอ้
อำเภอสว่างอารมณ์พุ้นน่ะ
เพิ่นนี่มาจากอุทัย
ครับผม
ลูกเราอ่องคอชัดเจนออกไทยแล้วพี่น้อง
ออกไทยแล้ว ออกไทยแล้ว
อ่องคอ ได้จักเดือนแล้วพุ้นเนี่ย
เอ้า สิบ่ 5 เดือนนี่บ่เหรอ
บ่มีเอกสารเนาะพ่อ
บ่มีเอกสารดอก แต่ว่าหั่นไม่
ลูกแม่
บังบ่ได้ดอก
วันนี้ตัวนี้เดี๋ยวบัดเนี่ยพ่อ ตัวแม่เพิ่นท้องไป
แม่เพิ่นนี่ท้องกับเพชรภูพานครับ
ตัวเดียวกันนี่ นี่ใบเขาเนาะนี่เนาะ
ครับผม นี่นั่นละใบเขาอะนะ
24 สิงหานี่เนาะ
เออ นั่นละหัวกระดิเทิงน่ะเบิ่งดู
ครับ
ยกงามหน้างามสำนา ควาย
ผมแม่โตมา โมล่านี่สิให้ทั้งน้ำนมดี
เออ
นี่ลูกเขา
พวกนะครับให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งลูกให้เพิ่นเบิ่งแน่เงาหางเพราะปานว่าขี้เกียจบ่เด่นไหม
พูดอ่ะโอ้ลู กงามแท้วะ
เออ
ลูกงามอ่องคอกับชัดเจน
เออ
แม่ลูกนี่มีตำหนิบ่พ่อ
อันบ่มีจักอย่างเลยแม่ลูกเนี่ย
ครับ
เออ
ราคาเดียวบ่เนี่ยพ่อเปิดไว้เท่าไหร่แม่ลูก
135,000ครับ
135,000
ครับผม
ครับเป็นแม่ ซื้อ ตัวนี้เป็นแม่ลูกแต่ว่าตัวท้องนี่ในท้องนี่ท่านรับประกันไหมพ่อ
ครับผม เอาให้รับก็ได้เพราะว่าผู้เจ้าของเขาก็รับประกันนะ
ครับเพราะว่าโค้มตัวมาเนาะ
เขาตัวมาบ่พลาดดอก
ครับ
นั่นละลูกแม่ลูกอ่ะขวนกับป้าโธ่ใครเป็นผู้ปากเป็นน่ะ
130,000เท่าไหร่ก็พ่อ
5,000ครับ
5,000
ครับผม
เพิ่งลูกเราด้วยเหรอ ลูกเรางามๆพี่น้อง รับตัวยาวทั้งแม่ทั้งลูกอ่องคอเราชัดเจน
นิสัยก็ดีดี
ครับอ่องคอชัดเจน
เออ
สามอ่อง
ไทยพี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ คัก
ครับอ่องคอเราชัดเจนเป็นควายไทยเหรอล่ะพี่น้อง
ไทยแล้วลูกออกมาไทยแล้ว หลังแตกดีหางปานฉีเกียมเลยเนาะ
ครับกันผู้มักตัวก็จะว่าเบิ่มพุ่นละ
เอ้ยบ่แต่เฮาบ่ไปตัว
ที่พอเราเว้าเรา
บ่ซื้อ
เว้าซื่อๆครับคันสนใจก็กิ้งกลางมาหาเราได้ไปเบิ่งโค้มสุดท้ายเลยพี่น้องบ้านนี่ได้ยินข่าวว่ามีหมูน้ำสิพ่อ
คนซื้อ มีหมูป่าพร้อมหมูป่าพร้อมหมู
ครับคันสนใจก็เดี๋ยวท้ายคลิปสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมูป่าอีก
ไปเบิ่งหมูป่า
ครับกับพ่อกับโค้มสุดท้ายบ้านนี่
ไปเอาต่อมันมาจากน้อยได้เป็นอย่างอีนั่นคือจะเอาลูกมันลูกมันน่ะ
แล้วซื้อว่าแม่อย่างพ่อ
อันนี้อี ขาวพอง
ขาวพองสมซื่อติ
ครับผมอีขนอีบัวขาวบัวขาวบัวขาว
บัวขาวสูงเท่าไหร่บัวขาวเนี่ย
บัวขาว138ครับ
ครับเป็นควายอ่างเนาะ
เดี๋ยว อยาก
หางเราก็คือคักแต่หางไหม
ฮะ
หางเราดี
หางงามหางงาม
ครับหางลามดีที
เดี๋ยวลูกปัน ให้ว่า
แม่ขาวพองนี่สูง138
สูง138ครับ นั่น
แล้วตอนนี้เราท้องไว้พอ
ท้องแล้วครับ
ผมโตกับตัวใดไว้
ผมโตอยู่มาจาก อุทัยพุ่นน่ะ
โอ้ผมโตมาจากอุทัย
ครับผม
แสดงว่าได้ควายอุทัยตัวเนี่ย ป่านนี้ตัวลูกได้ป่านนี้พ่อ
ลูกมันเป็นลูกช้างอุดรครับ
ครับเอกสารนี่เนาะ
นั่นละนั่นละนั่นละครับลูกช้างอุดรเนี่ยลูกมันน่ะลูกช้างอุดรครับ เขาว่าลูกช้างอุดรมันสิโตสูงตรงยงนะ
อ่องคอ ครับ อ่องคอเรา พ่อนะ
ผมบ่ได้กินหัวอาหารบ่ได้กินหำบ่ได้กินอย่างจักอย่าง
ครับ ธรรมชาติเราเลี้ยงธรรมชาติพี่น้อง ลูกสร้างอุดรสูงเทอเลอ
ลูกช้างอุดรครับ
อันนี้เอกสารเด้อพี่น้องใบหลอด ตัวนี้ตะลูกกับคุ้มแล้วละ
อืม
นมซีเต้าครบ
อืม
กินหญ้าดีแต่พ่อ
โอ้ยกินคักตัวมันโอ้ยมึงว่ากินควายบ่มันควายหัวอาหารควายนั่นเนาะควายธรรมชาติ
ขอสามอ่องตัวเนี่ย
เออ
ลูกสาวเพิ่นน่ะใกล้สิซ้ำแม่แล้ว
เออ
ตัวนี้ท้องได้ประมาณจักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
เอามื้อนึงอันเลยไปสงสัยว่าควายเฮาคือนานขึ้นแท้ว่าสะดอกเลยไปล่วงเบิ่งบาดนี้ เขาว่ามันเป็นมีลูกแล้วตัวนี้ว่าซั่นควายว่าซั่นก็เลยว่าเว้าความซื่อนะ
ครับ
เออ อ้าวว่าสะดอกกูคือที่ได้ลูกไว้แต่ว่าว่าสะดอกก็เลยวาจั่งซี่นะมันมีหลายเดือนแล้วนี่ว่าซั่นเดี๋ยวควายนี่ว่า
ผมนี่ซื้อสองได้สามเนาะ
ครับผม
ผมที่สองก็ซื้อสองได้สามแล้วรับประกันท้องสุขม
ประกันทุกคนเพราะว่าเขาประกันให้เขาทุกคน
ครับ
เพราะว่าเขาไปเซิงกัน
แม่บัวขาวกับลูกสร้างนี่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
135,000คือกันครับ
ครับซ้ำกันกับคมที่สองเนาะ
ครับผม
มักคมใดก็จริงกลางมาหาพ่อเราได้ อันนี้เป็นลูกสร้างเด้อพี่น้อง
ครับผม อันสิบอกกันมันอยากมีหางแซมน้อยหนึ่งอ่ะลูกมันน่ะนะ
ตัวลูกนี่หางแซมน้อยหนึงติ
แสงหางเทียนเป็นใส่เทียนน้อยหนึ่ง
ครับ
เออบ่ตัวกันดอกแต่ว่ามันปกไปเบิ่งซ้ำใดซึ่งบ่เห็นพุ่นละแต่ว่ามันหันมีแซม
ครับมีแซมน้อยหนึง
เออนั่นละ
ครับมักคมใดก็จริงกลางมาหาพ่อเราได้ หรือมักหมูป่าเดี๋ยวจักหน้อยจะพาพี่น้องไปเบิ่งหมูป่า
มีทั้งหมูป่ามีทั้งหมูบ้าน
ครับ
เออ
กินหญ้าดีๆควายเราแต่ละตัวนี่
โอ้ยคันว่านั่นมันบ่แม่นเลี้ยงอันหัวอาหารคือเขาเนาะแต่เฮามันเลี้ยงธรรมชาติ
ครับเบอร์โทรอีกจากรอบเนี่ยพ่อ
065
ครับ
253
ครับ
5699
ครับผมยิงกลางมาหาพ่อฮานครับผม ครับ
อ่า
นี่แหละครับพี่น้องหมูป่าหมูป่านี่ เป็นจังไดก็พ่อหมูป่านี่
เอาหมูป่าให้เรียกเอารถตัวละ2,500เนี่ยตัวแม่ตัวผู้เนี่ย
ครับ มันได้จากเดือนแล้วพ่อนี่
เอ้ามันสิว่ามันใกล้สินั่นแหละ
โอ้นี่มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงพร้อมตัวเนี่ย
มีเบิดสุอยางไหม
อันนี้ลูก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 เพิ่น
เออ
พี่น้องสนใจก็มาเรียกเอาเด้อพี่น้อง
มีฮอดหมูขาวบ่ว่าแต่หมูป่า
หมูขาวก็มี อันนี้หมูป่าหมูป่านี่ตัวละเท่าไหร่ก็พ่อ
2,500
2,500เรียกเอาเลยว่าซั่นแล้วว่าตัวแม่ตัวผู้
เออตัวแม่ตัวผู้ก็มาเรียกเอา
ครับ มีแม่มันโลเท่าไหร่ก็
โลละ100
ซุมแม่มันใหญ่
ซุ้มแม่มันโลละ100เนาะ
เออใกล้สิออก
ออกแล้วออกแล้วก็มี
ออกแล้วก็มีเอาให้รถ
ครับ
ออกแล้วก็มีแม่
ออกแล้วก็มี
เออ
ซุ้มแม่มันนี่โลละ100
เออ
เอ้าคือพอฟังเหรอพี่น้อง
ไหว
ซื้อมาเบิ่งควายน้ำเล้าแล้วก็เลยมาเบิ่งเอาหมูป่าไปเลี้ยงน้ำ
เพียหมูขาวเพียก็มีอีกป่ะเนี่ย
ครับหมูขาวก็มี
หมูขาวเพียมาเบิ่ง
ครับอันนี้หมูป่า
ได้หมูขาว
อันนี้เป็นหมู
หมูขาวเนี่ย
หมูขาวตัวนี้โลไอตัวเท่าไหร่พ่อนี่
อันตัวละ3,000ครับ
ตัวหมูน้อยนี่ตัวละ3,000
ครับผม
ซุ้มนี่หมูขาว
เออ มันไก่นั่นโอ้ยกินเงียเบิดหลายแล้ว
กับคันสนใจก็มาเรียกเอารถนี่
เออ
พี่น้องเรียกหมู
เออ
กันมาฮอดมาถึงแล้วสิลดหลายอยู่นั่นล่ะ
เออบ่ได้ว่ากันดอก
ครับ
มีเบิดสุยางอยู่นี่
ไปเบิ่งแม่มันดูบัดนี้
มาเบิ่งแม่มันมาเบิ่งแม่มัน
โลละ 100ตินี่
แม่มันโลละ 100เว้ย
แม่ลูกอ่อนก็มี
แม่ลูกอ่อนก็มีเอาครัวก็ดี
นั่น
ครับ
จัดให้เลยสำหรับเกษตรกรที่เขาอยากเลี้ยง
เนี่ย
อันนี้แม่มัน
แม่มันครับ
อันนี้โลละ 100มันประมาณจากโลพ่อนี่
เอ้าประมาณ 50บ่ถึงบ่ถึงเออประมาณ60 โล 50 โลนี่ล่ะเออ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องแม่มันอันนี้แม่มัน
แม่มัน
แม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อน
ยกครัวไปเลยก็มี
ยกครัวก็ได้ว่าซั่น
ยกครัวก็ให้
ใช่แล้วพ่อ
นั่นละนั่นละนั่นละแม่แกเตี้ยอยู่หั่นน่ะหมูป่า
อันนี้แม่ครัว
เออ
โอ้นี่แม่ครัวเด้อพี่น้องอันนี้ขายจังไดพ่อแม่ครัวนี่
เอา
พร้อมลูกไปก็ดี
พร้อมลูกยกกัน
สั่งร้อยแล้ว
แม่สั่ง
เป็นตัวตัวละ 600ตัวซ้ำนี่
เออ
ครับ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องกันมากอะ
แม่ก็ยกเป็นโล
นี่หมูป่าครับคันสนใจครับเบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบนะพ่อ
065
ครับ
253
ครับ
5699แล้วก็อีกเบอร์หนึงอีกก็080
ครับ
131 4160
ครับ ครับ
ครับผม
มักหมูมักหยังก็มาเรียกเอา
มาเรียกเอาเลย มีควายมีหมู
มีควายมีหมู
หมูป่าหมูบ้านหมูอีหยังมีเบิด
อันนี้เป็นการซอยเหลียกันพี่น้อง
เออ
คันสนใจหมูก็มาเบิ่งเอาพูดอะ
เออเขาสิไปเอาไว้ใช้อันหมูอันนั้นกิโลละ200กว่าไปเลย
ครับ สั้นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม